สวัสดีครับ
สวัสดีครับ AISPLAY ขอพาทุกท่านมาที่ Indoor Stadium หัวหมากนะครับ มาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก 2021 ครับ คู่แรกใน matchday ที่ 22 นะครับวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2565 นะครับเป็นการพบกันระหว่างห้องเย็นท่าข้าม พบกับธรรมศาสตร์สเตเลียนนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายมีผมวิสุทธิ์บิมลุงและคุณณัฐพุทธชาติร่วมบรรยายครับ คุณสเวตเซียงลี่นะครับ match commissioner ให้สัญญาณครึ่งแรกนะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ให้กาว่าครับโอ้โดนลุมอยู่ 2 เสียบอลสิทธิชัยพามา ให้ซ้ายที่อัศดาวุฒิยิงไปติดพานุรัตน์นะครับ ของห้องเย็นท่าข้ามยังเงียบๆอยู่นะครับตอนนี้ บอลอยู่ที่ฟาบิเซโอให้มาจิรวัตรยิงโอ้โหจะยกให้ข้ามไกลมากยังไม่ผ่าน จับไม่อยู่ครับอธิพงศ์สวนมาที่ชาวราลองซ้ายยังติดไกลมากนะครับ บอลเป็นของห้องเย็นท่าข้ามครับจะสวนขึ้นมาที่ศึกกาผู้สินให้ฟาวก่อนครับจังหวะนี้ จุดติดนานจ่ายต่อมาคัดกาว่ายิงเร็วยังติดไกลมากครับโอ้โห เป็นบอลของธรรมศาสตร์ครับดักได้จะสวนเสียบอลเหมือนกันครับเวนเดลไปได้แล้วเวนเดลหลบพานุรัตน์ยิง 1-0 ครับเวนเดลเมนเดสทำให้ห้องเย็นท่าข้ามขึ้นนำไปแล้วครับ
มาคัสกาว่านะครับ นี่ครับกาว่าไปโอ้โห โดนแย่งจากเท้าเลยครับ แล้วพยายามจะกระแทกตัดฟาวล์เวนเดลไม่ล้มครับ แตะหนีพานุรัตน์แล้วก็ยิงเข้าไปได้สำเร็จครับ นี่ครับพยายามจะตัดฟาวล์เลยครับมาคัสกาว่าแต่ว่าเวนเดลเองแข็งครับ ไม่ล้มครับทรงตัวไว้ได้แล้วก็ไปแตะหนีพานุรัตน์ก่อนจะยิงเข้าไปได้สำเร็จครับ
กาว่านี่ไปเสียบอลนะครับโอ้โหกลายเป็นโดนลงโทษไปเลยครับ แล้วลองยิงไกลลูกนี้แล้ว3-1-1ครับโอ้ฟาบิซิโอตีเสมอได้ไวเหมือนกันครับ
1 นาทีครับที่ห้องเย็นท่าข้ามได้ประตูขึ้นนำ นี่ครับจังหวะยิงไกลบอลมันไปเปลี่ยนทางโดยฟาบริซิโอหน้าประตูครับทำให้ไกรมาเนี่ยเสียจังหวะครับก็เลยต้องปัดออกมาแล้วก็กลายเป็นปัดมาเหมือนตั้งให้กับฟาบริซิโอซ้ำเข้าไปครับ จ่อหน้าปากประตูก็ไม่พลาดเลยครับตีเสมอ1-1ครับแล้วก็เป็นลูกที่9ครับของฟาบริซิโอนะครับ
ทีมอันดับสุดท้ายตอนนี้คือม.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ที่มีอยู่แค่9คะแนนนะครับ ฟาบิซิโอให้มาแล้วกาว่า 2-1 ครับโอ้โห2บราซิเลียนประสานงานกันครับทำให้ธรรมศาสตร์พลิกแซงนำ2-1ครับ
จังหวะฟาบริซิโอครับ ดึงไปดึงมาก่อนที่จะตวัดกลับเข้ามาตรงกลางแล้วเป็นมาคัสกาว่าครับวิ่งเข้ามายิงด้วยซ้ายลูกนี้ บอลเข้าไปได้สำเร็จครับ
ตั้งมาถึงอธิพงษ์มุ่นพราย สับหลอกแล้วคืนมาศึกสกะดึงจังหวะแล้วยิงชนเสาครับโอ้โห ของเขตต้านกดลูกนี้เอ้าแล้วชนเสาอีกแล้วครับโอ้โห สาโรโทกอ่อนจะไปเสียบอลมาที่เทอร์สากยิงไปติดแล้วจะซ้ำครับ แล้วยิงอีกทียังติดครับโอ้โหนี่นอนขวางอีกแล้วครับพงครับดึงเข้าซ้ายแม่โยกมา2จังหวะแล้วกลับมาที่อัมพลยิงติดมือครับ ปล่อยมาที่เคลตันจะกดโอ้โหต้องปัดแล้วอัศดาวุฒิยิง 2-2 เอาจนได้ครับอัศดาวุฒิแจ้งชดครับ ทำประตูตีเสมอให้ห้องเย็นท่าข้ามแล้วครับ
เย็นท่าข้าม จังหวะยิงอัดมาของเคตันอันจูเนสครับรับไม่อยู่ครับพานุรัตน์ กระชอกมาเข้าทางอัศดาวุฒิครับโอ้โหซัดด้วยซ้ายลูกนี้หายครับ โอ้เต็มข้อเลยครับลูกนี้ก็
แล้วก็จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับฟุตซอลไทยลีก 2021 คู่แรกในวันนี้นะครับห้องเย็นท่าข้ามก็ยังเสมอกับธรรมศาสตร์สเตเลียนอยู่2-2นะครับโดเวทเซียงลี่นะครับให้สัญญาณครึ่งหลังเริ่มต้น แล้วนะครับธรรมศาสตร์สเตเลียนในชุดขาวเขี่ยจากซ้ายไปขวาครับตานันตูเนสกดขวาลูกนี้เอา แล้วได้ประตูเลยครับ
ประตูตีเสมอก็ลูก kick in ของเวน เคลตันเนี่ยนะครับ ที่ยิงยัดเข้ามาลูกนี้ก็เหมือนกันครับ ยิงยัดเข้ามาแล้วเป็นเวนเดลครับที่ ชาร์จเปลี่ยนทางเข้าไปได้สำเร็จครับ
กองนี่ลงมาแทนพานวัดโอรานครับแล้วยิงติดขาอรินครับโอ้โหลงมานะครับ บอลอยู่ที่ซิซิกะเอามาเข้าทางชวราซ้ายลูกที่ 3-3 ครับโอ้โห
เล็งเลยครับนี่ครับจังหวะเปิดของซิสกะไปติด จักรินครับแล้วโหชวราคือมี เวลาให้เลือกมุม นี่ครับโอ้โหแล้วก็ซัดเข้าไปไกลมากก็เต็มที่นะครับโอ้โหพุ่งสุดตัวเลยครับไม่ทันนะครับ ชวราเลือกมุม สายมือบนประตูเลยครับ
เทิดศักดิ์เจอกับฟาบิซิโอ เขตานกดลูกนี้แม่ต้องทุบทิ้งครับอรินสำลิดลินสำลิดลิน เตะมุมแล้วยิงเอ้ามาเข้าทางอัศดาวุฒิโอ้โห ยัดมาลูกนี้ยิงโอ้โหหลุดออกไปครับ มาที่กวินเอ้าลื่นแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห สาโรจน์ห้องอ่อนก็ไม่ยิงครับ ผู้สินก็ไม่ได้ว่าอะไรครับจังหวะนี้จะสวนมาก็เข้ามืออริน บอลอยู่ที่พีรพลตากิมนอกตบเข้ากลางสาโรจน์ยิงไปติดกวินครับ
แล้ว ข้างสนามเหมือนจะมีขอ challenge เนี่ยนะครับ VS ของธรรมศาสตร์ครับจังหวะของสาโรที่ล้มลงไปเมื่อสักครู่นะครับพิจารณาหน่อยครับจังหวะนี้เพราะว่า จากภาพช้าก็โอ้โหต้องบอกว่า ก้ำกึ่งนี่ครับว่าจะโดนบอลก่อนหรือว่าโดนสาโรจก่อนนะครับ
ผู้สิน กลับลงมาในสนามนะครับ ไม่ให้นะครับยิงของพีรพล มาแล้วยิงโอ้โหติดขาครับชวรา ยิง ไปติดเซฟของไกรมาศอย่างเป็นบอลของธรรมศาสตร์ จากการินจะให้ลูกนี้ แล้วให้มาที่อาสดาวุธห้องเย็นได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ยังไม่ผ่านอรินข้ามมาให้เคตัน กดอีกครั้งหนึ่งติดมืออรินครับจุตินันเลยครับ แต่ว่าบอลแดงอกพักอกลงสวยเวนเดลให้อัศดาวุธแล้วอรินต้องออกมาสกัดโอ้แล้วชนกับอธิพงศ์ครับ
จากว่าขอดู VS เลยครับฝั่งของห้องเย็นท่าข้ามครับ
ชนกันนี่ชนกันข้างในนะครับสัญญาณไม่ให้จุดโทษนะครับบอลเป็นของธรรมศาสตร์เอาเสียบอลที่เวนเดล ให้มาอธิพงศ์ยิงติดขาอรินแล้วโหม่งลูกนี้4-3ครับเวนเดลเมนเดส
นี่ครับก็เป็นจังหวะที่สร้างมาของเวนเดลเองนะครับแล้วไหลให้กับอธิพงศ์ได้ยิงครับอารินเนี่ยเซฟได้ครับแต่ว่าบอลมันลอยอยู่หน้าประตูตัวเองแล้ว นี่ครับกลายเป็นเวนเดลที่ชิงเหลี่ยมได้ก่อนจุตินันท์ครับโหม่งเข้าไปได้สำเร็จครับ
ในแล้วครับ กาว่า ดึงซ้ายแล้วยิงไปติดครับอัมพลหัวทิ้งไปแล้วเกือบจะตรงกรอบครับโอ้โห เอาคว้างมาเข้าทางณรงค์ศักดิ์ยิงสวนเข้ามือ ชวราเลยครับ ออกบอลกาว่าเอาโดนดักอีกแล้ว อธิพงศ์ต่อมาลูกนี้ยังติดฟาบิโซเอาเคลียร์ไม่ดี อยู่ที่เธอศักดิ์ยิงไปติดเซฟชวราครับโอ้โหใช้ขาเซฟซะหน่อยครับสักครู่นี้ มาที่จุตินันอีกครั้งหนึ่งฟาบิซิโอลองยิงดูยังติดครับ จุตินันซ้ำ เบิ้ลเข้ามากาว่าข้ามคานครับ แล้วควางลูกนี้ก็ จบเกมการแข่งขันครับฟุตซอลไทยลีก 2021 ห้องเย็นท่าข้ามก็เฉือนเอาชนะธรรมศาสตร์สเตเลียนไปแบบสุดมันครับ4-3ครับ